กล้องทั้ง สี่ ตัวนี้นะคะ ได้แก่ Elgato Facecam Mark วัน Mark ทู Logitech ซี เก้าสองสอง แล้วก็ Sony เอ เจ็ด ซี Mark ทู ค่ะ พอจะเดากันได้ไหมคะว่าเป็นกล้องตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันท้ายคลิปค่ะ อย่างน้อยนุชก็หวังว่าทุกคนจะทาย เอ เจ็ด ซี Mark ทู ถูกนะคะ ต้องดูสีแมว สีแมว รายละเอียด detail แมว ตอนนี้ Elgato เขาออกเว็บแคมนะคะ รุ่นใหม่มาก็คือ Elgato Facecam Mark ทู นะคะ ซึ่งจะออกมาแทนตัว Mark วัน ตัวนี้ เขาแตกต่างกันยังไงบ้าง อันแรกเลยนะคะก็คือขนาดค่ะ รูปทรง ตัวนี้นะคะ ตัว Mark วัน เนี่ยจะหนากว่า ส่วน Mark ทู จะบางกว่า แต่ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะ แล้วที่แตกต่างกันยังเห็นได้ชัดอีกอันนึงก็คือตัวที่แคมกับมอนิเตอร์ค่ะ ตัวของ Mark วัน เนี่ยมันจะมีก้านนะคะ มีขาชูขึ้นมาให้สูงจากมอนิเตอร์ขึ้นมานิดนึง แต่ส่วนของ Mark ทู นะคะ อันเนี้ยตัวแคมกับตัวกล้องเนี่ยจะแนบสนิทติดกันเลย ซึ่งเนี่ยถือว่ามันเป็นการอัปเกรดนะคะ เพราะว่าการที่มันมีก้านแบบนี้ค่ะ คือเวลาที่เราแคมอยู่บนมอนิเตอร์เนี่ย มันก็สูงกว่าระดับสายตาเราอยู่แล้ว พอยิ่งมีก้านขึ้นไปแบบนี้นะคะ มันจะทำให้กล้องเว็บแคมค่ะอยู่มุมสูงขึ้นไปอีก แล้วก็สำหรับภายนอกนะคะ มีอีกส่วนหนึ่งที่แตกต่างกัน ก็คือตัวเก่านะคะ ตัวเดิมเนี่ย ตัว Mark วัน ตัวที่ปิดหน้าจอเว็บแคมเนี่ยค่ะ คือมันจะเป็นฝากล้องแบบนี้ มันหายง่ายมากเลยอะเพราะฉะนั้นใน Mark ทู นะคะ เขาเข้าใจ pain point ในตรงนี้ดีค่ะ ตัวที่ปิดหน้าจอนะคะ ในส่วนของ Privacy เนี่ย เขาจะเป็นแบบเลื่อน สองตัวนี้เขาเป็นกล้องเว็บแคมที่ความละเอียด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี หกสิบ เอฟ พี เอส เท่ากัน ไม่มี built-in microphone เหมือนกัน เป็นเลนส์ fix ทั้งคู่ค่ะ ไม่มี auto focus เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า สองตัวนี้ภาพที่ออกมาจะแตกต่างกันยังไงบ้าง กล้องทั้งสองตัวนี้นุชขอยืมทาง Elgato เขามาเพื่อรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันค่ะว่ากล้อง Facecam รุ่นแรกแล้วก็กล้อง Facecam รุ่นที่สอง แตกต่างกันยังไง และภาพวิดีโอที่กำลังเห็นอยู่นี้นะ ก็คือเป็นภาพจากกล้องเว็บแคมทั้งสองตัวค่ะ แบบยังไม่ได้แต่งสีไม่ได้แต่งแสงใดๆ เสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็เปิด โอ บี เอส Studio บันทึกภาพนี้เลย พอจะเดาได้ไหมคะว่าตัวไหน Mark วัน ตัวไหน Mark ทู กล้องตัวนี้คือ Facecam Mark วัน และตัวนี้คือ Facecam Mark ทู ค่ะ จะเห็นได้ว่าก่อนที่จะปรับสีปรับแสงใดๆนะคะ ก็คือ Mark วัน คงเหมือนเดิมค่ะ ก็ contrast จ๋าๆเลย ส่วน Mark ทู เนี่ยก่อนปรับแต่งสีปรับแต่งแสงนะคะ เขาให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่า รวมถึงไฟด้านหลังค่ะ เห็นไหมไฟตัวสีชมพู ตัว Mark ทู เนี่ยให้สีที่ตรงกว่า ส่วนตัว Mark วัน เนี่ย expose เยอะค่ะ แสงมันก็จะซีดขาวมากกว่าไฟที่ออกมาจริงๆ เดี๋ยวนุชจะปรับแสงปรับสีนะคะ ให้ดีที่สุดเท่าที่นุชจะทำได้ แล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดูอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเป็นยังไง อันนี้นุชก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเนาะ โดยรวมตอนนี้นุชชอบตัว Mark ทู ค่ะ เขาทำมาได้ดีกว่าตัว Mark วัน พอสมควรให้ภาพที่เป็นธรรมชาติมากกว่า เดี๋ยวดูขนแมวดิอ่ะ มา มาช่วยรีวิวหน่อยลูก อ่ะ มาช่วยแมวรีวิวหน่อย อ่ะ แมวตัวนี้สีขาว อืม นุชก็รู้สึกว่าตัว Mark ทู นะคะ ให้สีที่ตรงกว่าค่ะ โอเคไหม และอีกเรื่องหนึ่งที่นุชชอบมากๆสำหรับตัว Facecam Mark ทู นะคะ คือ สอง ตัวเนี้ย Mark วัน Mark ทู เนี่ย ในราคาในต่างประเทศนะคะ ราคาเปิดตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ ยู เอส ดอลลาร์เท่ากัน แต่ราคาในไทยเนี่ย ตัว Mark วัน ตอนเปิดตัวเขาอยู่ที่ เจ็ดพัน ต้นๆ สำหรับ Mark ทู นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย เท่านั้น อันนี้ต้องขอขอบคุณทางทีมงาน Elgato ไทยมากๆค่ะ ที่ทำให้ราคาของ Elgato ในประเทศไทยเนี่ยเข้าถึงง่ายมากขึ้น สิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แตกต่างกันอย่างมากก็คือ Dynamic Range อันเนี้ย Facecam Mark วัน ไม่มีนะคะ ซึ่งเขาก็มีอยู่ด้วยกัน สอง โหมดนะคะ ก็คือ Standard และ High ซึ่งนั่นก็คือ HDR นั่นเอง โดยส่วนมากแล้วนะคะ สภาพแวดล้อมทั่วๆไปเนี่ย Standard ก็โอเคแล้วค่ะ แต่อันเนี้ยนุชสมมุตินะ สภาพแวดล้อมของนุชตอนเนี้ย ตอนนี้คือนุชปิดไฟทั้งหมดนะคะ ไฟสตูดิโอนุชไม่ได้เปิดเลย กล้องก็เป็นตั้งค่าพื้นฐานของโรงงานอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เปิดหน้าต่างค่ะ แสงจากหน้าต่างเข้ามา ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะสว่างมากกว่าอีกข้างนึงเยอะ อันเนี้ยถ้าลองปรับเป็น HDR นะคะ เขาก็จะช่วยให้เราเกลี่ยแสงค่ะ คือหน้าด้านนี้ก็จะไม่ได้สว่างเวอร์จนเกินไปค่ะ ก็จะเห็นรายละเอียดอยู่ แต่ถ้าเป็นแบบ Standard มันก็จะสว่างวอกไปเลยเนี่ย สิวเสวหายหมดเรียบรายละเอียดไม่มีเลย อันนี้เป็น HDR ระหว่าง Standard กับ HDR นะคะ แบบไหนจะดีกว่ากัน อันนี้นะคะสำหรับคนที่ซื้อ Elgato Facecam Mark ทู ต้องไปลองดูเองค่ะว่าในสภาพแวดล้อมนะคะ ในสภาพแสงของเราเนี่ย แบบไหนจะสวยกว่ากันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวนุชจะมี live stream นะคะ วันนี้วันเสาร์ นุชก็จะเซตนะคะ Zoom into Pan or Tilt เนี่ย แล้วนุชก็จะเซต Hotkey เอาไว้ เพราะว่าเผื่อเวลาที่แมวเดินเข้าประตูแมวตอนนุชไลฟ์อะค่ะ นุชก็จะได้ซูมไปที่น้องแมวเลย นุชเซตเอาไว้ก่อน เอาไว้ซูม เอาไว้ซูมเน้นน้องแมว วิธีเซตนะคะ เราสามารถเซต preset ได้โดย กดค้างค่ะ ไปที่ปุ่มที่เราต้องการเซต preset นี่เรียบร้อยแล้ว ลองมา test ดูนะ แอร์ก็เป็นแบบที่เมื่อกี้ที่นุชเซตเอาไว้ มันก็จะแอบมีกระตุกนิดนึงนะ ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถเซต hotkey นะคะ ไว้ที่ Stream Deck ได้นะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นกล้องนะคะ ความละเอียด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เวลาที่เราซูมเข้ามานะคะ ภาพมันก็จะแตกๆนะคะ noise มันก็จะเยอะขึ้นมา แต่ก็โอเคค่ะ ไม่เป็นไร เพื่อความสนุก เหลืออีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ Mark ทู มีแล้ว Mark วัน ไม่มี ซึ่งนั่นก็คือ ฟีเจอร์นะคะที่ต้องใช้ NVIDIA เอ อาร์ เอส ดี เค เดี๋ยวขอดาวน์โหลด เอส ดี เค แป๊บ สำหรับเทคโนโลยีของ NVIDIA ที่จะใช้กับ Camera Hub ของ Elgato เนี่ย เขาจะใช้ใน สอง ส่วนด้วยกันค่ะ ก็คือ Video Effect แล้วก็ เอ อาร์ อันเนี้ยนุชต้องดาวน์โหลดนะคะ ทั้ง สอง ฝั่งค่ะ เพื่อที่จะใช้ Camera Hub ของ Elgato สำหรับกล้องนะคะ Facecam Mark ทู ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตรงนี้เขารองรับนะคะสำหรับการ์ดจอตั้งแต่ซีรีส์ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ขึ้นไปค่ะ และเมื่อดาวน์โหลดเสร็จ Restart คอมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ Install เสร็จ Restart คอมหนึ่งรอบ ตอนนี้ไอคอนนะคะ Alert ตรงนี้หายไปแล้ว แปลว่าเราใช้ฟีเจอร์นี้ได้แล้ว Face Tracking อันนี้ก็คือมันจะเป็นการที่สำหรับเวลาที่เราซูมนะคะ แล้วเราก็มีการขยับ มันก็จะตามหน้าเราไปแบบนี้ มันก็จะขยับตรงซูมเนี่ยแหละค่ะ ตามเราไปด้วย แต่ว่าสำหรับคนที่กำลังคิดว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นฉันเอากล้องนี้ไว้ไลฟ์ขายของดีกว่า เราจะได้ move ไป move มากล้องก็จะตามเราด้วย อันนี้กล้องตัวนี้นะคะ เขาเป็นเลนส์ fix นะคะ เพราะฉะนั้นระยะที่เห็นได้ชัดก็คือห่างจากกล้อง สอง ฟุตถึง สี่ ฟุต ถ้าเรายืนไกลนะคะ ห่างจากกล้องมากกว่า สี่ ฟุตเนี่ย ก็จะหลุดโฟกัสค่ะ เอฟ วาย ไอ นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มก่อน ถ้าเราไม่ได้ซูมนะคะ Face Tracking เนี่ยก็จะไม่มีผลใดๆค่ะ เพราะว่าตัวกล้องเองอ่ะเขาไม่ได้มี gimbal ที่จะหันตามเรา สำหรับ Face Tracking นะคะ ฟีเจอร์นี้เนี่ยมีเฉพาะใน Facecam Mark ทู เท่านั้นนะคะ Facecam Mark วัน จะไม่มี แต่ในส่วนของ Effect ทั้ง Mark วัน และ Mark ทู มีเหมือนกันค่ะ แล้วก็สำหรับ เอ ไอ Background นะคะ แล้วก็ เอ อาร์ Effect อันเนี้ยก็จำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลด NVIDIA เอ อาร์ เอส ดี เค เช่นกันค่ะ ในส่วนของ เอ ไอ Background ก็ ก็จะเป็น เอ ไอ นะคะ ช่วยในการ blur background หรือว่า create background นะคะสำหรับคนที่จะใช้ live stream หรือว่าประชุมออนไลน์ ความฉลาดในการ blur background นะคะ ก็ประมาณหนึ่ง ตรงนี้นุชคิดว่าแสงสว่างภายในห้องจะต้องเพียงพอด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ตัว เอ ไอ ค่ะ เขาจับภาพคำนวณภาพได้แม่นยำมากขึ้น เฟกว่าห้องเราแบบสวยงามเลิศหรู เอ อาร์ Effect Eye Contact อันนี้ก็คือจะเป็นการเฟกค่ะว่าตาเรามองกล้องอยู่ตลอดเวลา อันนี้ไม่ว่าจะเป็น live stream หรือว่าประชุมออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรากำลังจ้องนะคะ จ้องกล้องนะคะ คุยกับฝั่งตรงกันข้ามอยู่ตลอดเวลาอะอย่างเช่นตอนนี้นุชมองหน้าจออันนี้อยู่นะ แล้วเดี๋ยวนุชจะมองหน้าจออันนี้ตลอดนะ แล้วพอเปิด eye contact มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้นุ้ยยังจ้องที่เดิมอยู่นะ นุ้ยยังจ้องจอ โอ บี เอส จอมอนิเตอร์ที่เดิมอยู่ แต่สายตานุชอะมองหน้ากล้อง แล้วถ้าปิด เอ อาร์ Eye Contact ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วอันนี้มันก็มันบางครั้งมันก็จะดู fake fake แปลกๆนะ อย่างเช่นอะถ้านุชหันมามองหน้าจออันนี้นะ แล้วเปิด Eye Contact ตามันก็จะเคๆเลยๆแบบนี้แหละค่ะ มันก็เออตลกตลกสนุกสนุกดีฮะ คือ เอ ไอ มันก็จะพยายามทำให้ตาเรามองกล้องให้ได้อะ อันนี้คือนุชยังมองที่หน้าจออันนี้เหมือนเดิมนะ นุชไม่ได้มองกล้องเลยนะ Yeah Flip Mirror ซึ่งพวกเนี้ยจริงๆ โอ บี เอส ก็มีนะคะ แต่อันนี้คือเขาเผื่อว่าเวลาที่เราไปใช้โปรแกรมอื่นๆค่ะ ที่มันไม่ได้มีลูกเล่นหรือสามารถ set up อะไรมากมาย เราก็สามารถจัดการได้ที่ Camera Hub สำหรับคนที่มี Mark วัน อยู่แล้ว อยากจะเปลี่ยนเป็น Mark ทู อันนี้ก็เชิญตามอัธยาศัย แต่ความเห็นส่วนตัวนุชนะ คือนุชคิดว่าไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องอัปเกรดนะคะ ตัว Mark วัน ก็สามารถใช้งานได้ดีอยู่ และสำหรับคนที่อยากจะได้กล้องเว็บแคมสักตัวหนึ่งเนี่ย แล้วสนใจ Mark วัน อันนี้นุชมองว่าถ้าได้ราคาดีๆนะคะ หรือมือสองราคาโดนๆ ก็ซื้อได้เลยค่ะอ๋ออีกเรื่องหนึ่งที่ควรรู้ตัว Mark ทู นะคะ ที่ เจ็ดสองศูนย์ พี เนี่ย สามารถทำได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส อันนี้จะทำให้เวลาที่เราไปทำคอนเทนต์เนี่ย จะสามารถเอาไปใช้ทำ slow motion สวยๆได้อันไหนสีต้ม อันไหนสีต้มผิวแมว เอ้ยขนแมว
มันดูรู้เรื่องไหม
อืม ในปัจจุบันนี้กล้องเว็บแคมนะคะ ยังไงก็ยังให้รายละเอียดความคมชัด ให้สีที่แม่นยำตรงได้ไม่เท่ากับกล้องใหญ่ค่ะ แต่สำหรับกล้องเว็บแคมเนี่ย มันใช้งานง่ายกว่าเยอะ ถึงแม้ว่านุชจะมีกล้องใหญ่แบบนี้อยู่แล้วนะคะ เวลาที่นุช live stream เนี่ย นุชก็ยังใช้กล้องเว็บแคมค่ะ แล้วนุชก็รู้สึกว่า Logitech ซี เก้าสองสอง มันก็ยังโอเคอยู่นะ แต่เวลาที่แบรนด์ส่งมาให้เรารีวิวแบบเนี้ย เรายอมรับนะว่าไอ้คนถูกป้ายยาเนี่ย เราว่าไม่ใช่คนดูตัวเราเองค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่า Facecam Mark ทู เนี่ย มันก็น่าสนใจไม่น้อยเลยอะ